งหวัดลำพูนกันหน่อยพาณิชย์จังหวัดลำพูน ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ลำไยนอกฤดูกาลฮะเตรียมส่งออกให้ประเทศจีนคุณผู้ชมฮะนางสาวจุรารัตน์นุ่มนิ่มพาณิชย์จังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตร ร่วมกันลงพื้นที่พบปะกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการลงลำไยของสมาคมการค้าผู้ประกอบการผลไม้ไทยภาคเหนือติดตามสถานการณ์ลำไยนอกฤดูกาลเพื่อบริหารจัดการตลาดลำไยในจังหวัดลำพูนนะฮะซึ่งขณะนี้ในพื้นที่มีผลผลิตทยอยสู่ตลาดบางส่วนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละนายพสิทธิ์สุขสวัสดิ์เกษตรกรแปลงใหญ่ในพื้นที่ตำบลวังผาอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนพาไปชมสวนลำไยฮะสายพันธุ์อีดอที่ปลูกไว้และกำลังจะส่งออกให้จีนช่วงสารทจีนที่จะถึงนี้ คุณพสิทธิ์บอกว่าผลผลิตในปีนี้นะเทียบกับปีก่อนต่างกันมากพอสมควรปีที่แล้วประสบกับปัญหาอากาศฮะฝนตกผิดช่วงฤดูกาลและอากาศร้อนผิดปกติทำให้ผลผลิตเสียหายได้ผลผลิตแค่ 60% เท่านั้น หากสภาพอากาศเอื้อต่อการเพาะปลูกจะได้ผลผลิตเฉลี่ยนะไม่ต่ำกว่า 1,300 กิโลกรัมต่อ1ไร่ฮะ
สำหรับลำไยปีนี้กับปีที่แล้วผลผลิตจะมีความแตกต่างกันพอสมควร เพราะว่าปีที่แล้วเราประสบปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้ผลผลิตผมยกตัวอย่างจากอาทิเช่นได้100ก็อยู่ประมาณแค่60ปีนี้ก็เริ่มต้นในช่วงของลำไยนอกฤดู ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่มีผลกระทบเท่ากับปีที่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นถ้า100ก็ปีนี้นอกฤดูก็อยู่ประมาณที่80ตอน1ไร่อะครับตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 1,300 กิโลต่อ1ไร่นะฮะ
ขณะที่นายกฤษดาปูแดงผู้ประกอบการลงโจบ้านเวียงในฐานะนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการผลไม้ไทยบอกสำหรับผลผลิตลำไยในการส่งออกปี 68 ส่วนใหญ่จะติดปัญหาสารพิษตกค้างซัลเฟอร์เกินทำให้เราเนี่ยส่งออกยากขึ้นทางจีนก็เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมทางพาณิชย์จังหวัดเกษตรกรจังหวัดได้มีการส่งเสริมให้ความรู้ผู้ประกอบการมาเรื่อยๆและยังสนับสนุนให้ผู้ประกอบการส่งออกเองนะฮะซึ่งคนจีนต้องบริโภคลำไยตลอดทั้งปีเลยสำหรับผลผลิตลำไยในฤดูการผลิตจะดีกว่าลูกโตกว่าเพราะได้น้ำฝนธรรมชาติสำหรับปัจจัยช่วงนอกฤดูกาลขนาดลูกเนี่ยอาจจะโตไม่เท่ากันในฤดูกาลนะลำไยในฤดูกาลปีนี้จึงค่อนข้างสูงนะครับราคาส่วนนอกฤดูกาลปีนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะความเข้มงวดเรื่องของสารพิษตกค้างกำมะถันอะไรกันพวกนี้นางสาวจุรารัตน์พาณิชย์จังหวัดลำพูนยังเปิดเผยถึงมาตรการในการบริหารจัดการผลไม้โดยเฉพาะลำไยดำเนินการตามมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยกำหนดไว้มีการเชื่อมโยงการกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตบริหารจัดการผ่านทางทูตพาณิชย์จังหวัดในจีนนะฮะการกระจายผลผลิตรวมถึงการรณรงค์บริโภคในพื้นที่ที่ร่วมกับหอการค้าเอกชนหอการค้าจังหวัดกระตุ้นการบริโภคในประเทศด้วยแม้ว่าขณะนี้ความต้องการบริโภคในจีนมีความต้องการตลอดทั้งปีเลยในส่วนปริมาณผลผลิตก็มีความสมดุลกัน ทั้งในตลาดต่างประเทศและตลาดในประเทศ จนสิ้นสุดฤดูกาลเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมในปีนี้ฮะ
สำหรับในส่วนของมาตรการในการบริหารจัดการผลไม้โดยเฉพาะลำไยนะคะเราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดไว้นะคะโดยที่ ในส่วนของการดำเนินการค่ะเราก็จะมีเรื่องของการเชื่อมโยงนะคะกระจายผลผลิตลำไยออกนอกแหล่งผลิตนะคะโดยก็จะใช้ในเรื่องของทีมเซลแมนจังหวัดเซลแมนประเทศนะคะโดยที่ก็จะมีทางที่ถ้าในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของต่างประเทศเราก็จะอาศัยทางท่านทูตพาณิชย์นะคะโดยเฉพาะทูตพาณิชย์ที่อยู่ในประเทศจีนนะคะในการที่จะช่วยกระจายผลผลิตให้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการรณรงค์บริโภคผลไม้ในพื้นที่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางภาคเอกชนค่ะหอการค้าจังหวัดนะคะในการที่จะกระตุ้นนะคะให้ในพื้นที่ทั้งในพื้นที่เองนะคะแล้วก็ในพื้นที่ของประเทศของเรามีการบริโภคผลไม้ลำไยให้เพิ่มมาก
สำหรับพื้นที่การปลูกลำไยในภาคเหนือมี 8 จังหวัดนะฮะจะมีความหอมหวานคล้ายคลึงกันแต่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นหน่อยมีการเพาะปลูกระยะยาวนานเลยมีพันธุ์ที่แตกต่างนอกจากอีดอด้วยโดยเฉพาะพันธุ์เขี้ยวเขียวและยังมีการบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์บอกจังหวัดลำพูนมีผลผลิตลำไยปี 67-68 จำนวนทั้งสิ้นนะ 357,949 ตันแบ่งเป็นผลผลิตในฤดูเนี่ย 235,532 ตันคิดเป็นร้อยละ 65 นะผลผลิตนอกฤดูกาลล่ะ 122,417 ตันคิดเป็นร้อยละ 35 ขณะนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะ 291,153 ตันขออภัยนะฮะคิดเป็นร้อยละ 80 ของผลผลิตทั้งหมดด้วยครับ
ค่ะไหนๆคุณก๊อฟพาไปลำพูนแล้วนะคะคุณผู้ชมนอกจากเห็นผลผลิตลำไยของพี่น้องในพื้นที่ลำพูนแล้วจะพาไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นกันต่อเลยพอพูดถึงภาคเหนือหลายคนก็นึกถึงอากาศหนาวอีสานก็หนาวเหมือนกัน
ฮะ